สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับราคาเพิ่มประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกห้า เด้อ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาล่ะ เรามาดูร้านค้าเพิ่มวันนี้กันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอเค ก็ มัน เออ จะบอกว่าอะไรอ่ะ ก็คือมันเป็นปีเสือเนาะ มันก็จะมีน้องเสือมา ขออนุญาตข้ามมาอันนี้ก่อน น่ารักมากเลยดูสิ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ น้องเป็นประเภทแรเนาะ แล้วก็ เออ น้องเนี่ยรู้สึกว่าจะ เพิ่มอะไรสักอย่าง เออ ตัวหานักผจญภัยที่ไม่เป็นมิตรนะคะ ประมาณนี้ อ่า แล้วน้องก็มีทักษะดั้งเดิมเป็นเพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะรุ่นที่หนึ่งบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ น้องน่ารักมากๆเลย แล้วก็ tier สองน้องก็จะใส่หมวกเนี่ยค่ะ <laughs> แล้วเราเป็น tier สามน้องจะใส่ผ้าพันคอ แต่ถ้าเป็นน้องเป็น tier สี่นะคะ น้องก็ใส่ทั้งหมวกแหละผ้าพันคอ ก็ถ้าใครแบบไม่ชอบที่น้องใส่หมวกใส่ผ้าพันคอเวลาผสมก็กดคงรูปลักษณ์ไว้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งแม่บ้านก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยซื้อ <laughs> มีเรื่องเสียเงินอีกแล้ว น้องน่ารักมาก อ่ะ ต่อไปนะคะ ทีนี้เป็นกล่องชุดทูตพยัคฆ์แห่งประสิทธินะคะ ซึ่งแม่บ้านเขาเรียกมันว่าชุดนักเรียนเกาหลีแล้วกัน ราคา ห้าร้อย บาท ซึ่งก็สอยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะปิดผ้าพันคอได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเหมือนแม่บ้าน แม่บ้านว่ามันก็สวยดี ซึ่งไม่ชอบผ้าพันคอก็ปิดซะ แล้วก็ข้างหลังนี่ทุกคนดู <laughs> ข้างหลังดู ดูสิ <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> มันจะเป็นแมว จะเสือจะลิงก็ไม่รู้หรือว่านะคะ เออ เดี๋ยวเราไปดูของผู้ชายกันก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่า ของผู้ชายนะคะ เดี๋ยวลองให้ดู ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะ อืม เอ่อ warrior นะคะ อ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ อ้าย ของผู้ชายจะเอาของผู้ชายให้ดู โอ้
We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind.
ต่อไปนะคะ จะเป็นอั่งเปาเสือโคร่งเนาะ ซึ่งก็มีแบบลดราคานะคะ เก้าสิบห้า บาท ซึ่งแม่บ้านก็สอยไปแล้ว ซึ่งอั่งเปาตัวนี้นะคะ มันจะเป็นมีเสือโคร่งดำนั่นเอง ซึ่งหน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวแม่บ้านจะแคปรูปให้ดูละกันเนาะ เพราะว่าแบบมีคนในกิวเปิดได้ แล้วก็หน้าตาเต็มๆของน้องอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูนะคะ ภายในอั่งเปานะคะ ก็จะมีเสือโคร่งตัวดำตัวเองนะคะ ซึ่งจะเป็นอยู่ในถุงกลางเนาะ ซึ่งรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมหรือชุดว่าชุดอาเวกนั่นเองนะคะ แล้วก็มี เอ่อ อย่างแม่บ้านเนี่ยกดมาแรกก็มาเลยนะคะ เป็นของความทรงจำของช่างอัศจรรย์นั่นเองเนาะ ก็มันจะแบบก็แหละสุ่มอะสุ่มขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวตัวสีดำก็จะต้องซื้ออั่งเปาอันนี้นะคะ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ ส่วนเจ้าตัวธรรมดาเสือน้อยแสงตะวันก็ซื้อสองร้อยเจ็ดสิบก็คือได้น้องเลยนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักนะคะ เออสองร้อยห้าสิบ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็สามร้อย ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท เอากลับมาขายอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจ Hercules ด้วย ซึ่งแม่บ้านเคยซื้อไปหมดแล้วไง มันก็เลยไม่ขึ้นแพ็กเกจให้นะคะ มันขึ้นโซเอาแบบนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อนะคะ ก็จะแนะนำว่าคุ้มเนาะ ราคา สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทเอง ได้น้ำหนัก ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย ส่วนอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท จะได้รับน้ำหนัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย นะคะ แต่ถ้ากรณีที่ใครเคยซื้อไปแล้วแบบแม่บ้านอย่างสมมติว่าเคยซื้อน้ำหนัก ห้าสิบ ไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แพ็กเกจนี้ก็คือจะซื้อไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่คุ้ม มันไม่มีให้ เออ มันให้แค่ครั้งเดียวนะคะแต่ถ้าใครยังไม่เคยซื้อเลย แนะนำให้ซื้อเป็นแพ็กเกจแบบนี้ มีใบลดราคายิ่งถูกลงไปอีกเนาะ แต่ถ้าใครแบบซื้อแยกแบบลดราคาไปแล้วก็คือซื้อแยกไปเลยละกันนะ เพราะว่าถ้าเคยซื้อแยกแล้วว่าอันใดอันหนึ่งอันนี้นี้ก็คือซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปช่องฮอตนะคะ ก็มีกล่องเซตอาวุธชุดรีบูทเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ราคา สี่ร้อย บาท ก็จะมีกล่องชุดอาวุธรีบูทของทุกๆอาชีพนะคะ ก็คือไอชุดใหม่ของทุกอาชีพนั่นแหละเนาะ ก็ลองไปกดดูกันได้ว่าแต่ละอาชีพเป็นของอาชีพอะไรนะคะ อันนี้ เอ้ย เป็นชุดอะไรเนาะ ก็อันนี้คือลดราคาเหลือ สี่ร้อย บาทนะคะ ลดราคาวันขึ้นปีใหม่จึงหมายถึงวันตรุษจีนของจีนนั่นแหละ ปีใหม่ของจีนเนาะ อันนี้ก็คือแพ็กเกจเริ่มต้นการเดินทางนะคะ ราคา สองพันสองร้อยสามสิบสอง บาท ประกอบไปด้วยคามาซิล เออ เก้าสิบ วัน แล้วก็หอ เอ้ย หนังสือรับโอมูล เก้าสิบ วันนะคะ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยของยืนพื้นสินค้าหลักก็คือ วี ไอ พี หรือว่าของสารพัดประโยชน์ เก้าสิบ วันนั่นเองนะคะทุกคน ว้าว ใครจะจัด เก้าสิบ วัน อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ ก็คือเหมือนซื้อ วี ไอ พี แล้วก็แถมแบบพร้อมคามาซิลอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปแพ็กเกจนักผจญภัย All in One นะคะ ราคา สามพันสองร้อยสิบสาม บาท โอ้ ก็คือได้ไปเลย สาม อย่างนะคะ วี ไอ พี พร้อมคามาซิลหนังสือแห่งโอมูล เก้าสิบ วันจุกๆไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปแพ็กเกจคลังเก็บของหมู่บ้านเรยี่สิบช่องนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท โอเค แล้วก็แต่อย่าลืมว่าเราทำได้สูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ช่องเท่านั้นนะคะ อันนี้เมืองหลวงไฮเดลนะคะ บวกอีก ยี่สิบ ช่องนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท แต่อย่าลืมว่าเราได้สูงสุดแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ช่องเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใบขยายช่องตัวละครคูณสองนะคะ เสียแค่ แปดสิบ บาท แต่ว่าได้ใบขยายช่องตัวละครไปสองใบเลยทีเดียว ใครจะขยายช่องก็มาดูกันได้นะจ๊ะ โอเค ต่อไปอันนี้คืออะไร เอ่ย แพ็กเกจ สามพัน บาทนะคะ เออ ซื้อ สามพัน นะคะ ได้เพิ่มอีก สามร้อย เป็น สามพันสามร้อย สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือคูปองลดราคา แล้วก็อั่งเปาน้องเสือโคร่งดำนะคะ โอเค แค่นี้ไม่ได้มีแถมอะไรเนาะ อ่า ต่อไป อ่า อั่งเปาแห่งโชคเสือโคร่งดำเนาะ มีขาย เอ้ย มีให้ซื้อในราคา หนึ่งร้อย เอ็ม อยู่นะคะ อย่าลืมมาจัดกันได้เด้อ แล้วก็มีฉลองวันขึ้นปีใหม่ ใช้ไมค์ซื้อด้วย เออ มาส่องๆกันได้นะคะ ว่าเราอยากได้อะไรนะคะ มาส่องกันได้เนาะ มีใบเปลี่ยนรูปลักษณะสัตว์เลี้ยงด้วยนะเนี่ย โอเค ก็อย่าลืมมาส่องกันเด้อ โอเค ช่องลดราคานะคะ ก็จะเป็นของเซ็ตมา เออ ใบขยะกระเป๋าน้ำหนักเหมือนเดิมเนาะ เอ๊ะ เหมือนเดิมป่ะ คราวที่แล้วเป็นแบบนี้ป่ะ จำไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ลดราคาน้ำหนักกระเป๋า เออ เซ็ตเครื่องม้า เซ็ตเรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชุดของคอแซนะคะ ชุดพรีเมียมเหลือ หกร้อย บาทเนาะ เออ แล้วก็ชุดวอริเออร์นะคะ ชื่อชุดโกรเทบาทนะคะ เหลือ หกร้อย บาทอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะนะคะ เหลือ สี่สิบแปด บาท โอเค ก็ประมาณนี้ ไหนดูซิมีอย่างอื่นลดราคาอีกไหม เออ ไม่มีนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็พวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงที่ขายขายอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมมาตรวจสอบช่องเบสกันด้วยนะคะ ว่ามีอะไรยังเหลืออยู่บ้าง แล้วก็อันไหนจะหมดอายุวันไหนอะไรยังไงนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะแล้วก็ยังไงก็วันนี้เสียตังค์กับอะไรกันบ้างก็มาบอกแม่บ้านก็ได้นะคะ ซึ่งแม่บ้านก็คือเสียเงินกับชุดแล้วหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันสวยดีเนาะ แต่แบบแม่บ้านไม่ชอบผ้าพันคอไง ก็คือคิดไว้อยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดมีผ้าพันคอไม่ซื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวก็น้องเสืออีก ว่าจะไม่ซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วนะเนี่ย แต่อย่างว่าปีนี้ปีเสือนะคะ เขาก็เลยต้องทำออกมาเนาะ ซึ่งแบบน่ารักมาก โดนใจ <laughs> น้อง เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันนะ โอเค โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้หมดแล้ว โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย